โอเคครับทุกคนกลับมาแล้วฮะ ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันนะฮะ โอเคก็วันนี้แฟลชประกายแสงเข้านะครับ เวลาตีสี่ไทยตีห้าในเกมนะครับ โอเคไม่พูดเยอะนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็คือแฟลชมันน่าเล่นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาสุ่มดีกว่า ตอนนี้มีตั๋วดำอยู่สามร้อยสามสิบแปดใบนะครับ ก็คือจะจัดพาร์ทสองเลยชัวร์ๆนะครับ นี่นะฮะ สามร้อยสามสิบแปดใบ มา ไม่เสียเวลาฮะ ไปครับ สิบใบแรก ก็เดี๋ยวกดข้ามรัวๆเลยนะ มาดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับ สามร้อยสามสิบใบกลมๆนะ ไป ถ้าออกเร็วยิ่งดีนะฮะ อย่างน้อยถ้าไม่ได้ก็ สามร้อยใบอ่ะ มีการันตีให้นะครับ แต่ว่าขออย่าให้ถึงเถอะ เพราะว่าต้องเก็บไว้ให้ตัวอื่นด้วยนะฮะ ไปครับ รัวๆ ใบที่ สี่สิบ นะฮะ ห้าสิบ ครับ ห้าสิบ มาไหม โอเค หกสิบ นี่น่าจะมาฮะ เดี๋ยวลุ้นกัน มีสีทองอารามมาหรือเปล่าฮะ โอเค รอบนี้ลุ้นกันครับ ไปครับ ต่อยอุกกาบาตครับ ตูมหนึ่งที สีทองมาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มา น่าจะรอบหน้านะฮะ น่าจะรอบหน้ามานะ โอเคครับ มา เจ็ดสิบ ครั้งที่เจ็ด ใบที่เจ็ดสิบนะครับ ต่อยหนึ่งที ตูม โอเค มา เอา เอา ยังไงเนี่ย เอา โอเค อ๋อ ถ้าพวกลูกแก้วหรือว่าพวกหินมาน่าจะไม่มีสีนะครับ ก็คือมันจะออกเลยนะ ถ้าเป็นสีทองมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวละคร อ๋อ โอเค โอเค นึกออกละ ไปกันต่อครับ ยาวๆฮะ กดข้ามไปเลย หนึ่งร้อยใบ เอ้ย เก้าสิบใบผ่านไปฮะ แล้วก็ หนึ่งร้อยใบผ่านไปมาแล้วครับ ตัวละคร ไอ้นั่นจะเป็นแฟลชนะ โอเค นั่นฮะ ไปกันต่อครับ มา ขอลูกแก้วก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบใบได้ปะ ไปที่ หนึ่งร้อยสิบ ใบครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฮะ โอ้โห โอเค หินมาอีกหนึ่งนะฮะ ไปกันต่อครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบผ่านไป จริงๆ ถ้าออกหินสักสองลูกนี่ เอ้ย ลูกแก้วสองลูกก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบที่คุ้มๆเลยนะ แต่คงยากนะผมว่า มาไหมฮะ อือหือยังเงียบนะ ไปกันต่อรัวๆครับ ไม่มีอะไรครับ เอา โอเค น่าจะก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบป่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เป็นโอ้ เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบป่ะ เออ <laughs> โอ้มันออกก่อนจริงแต่มันออกใบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่า อยู่ไหนเนี่ย อ่ะหาไม่เจออ่ะเอา ไม่ได้เล่นนานนะครับจำไม่ได้อยู่ไหนวะ อืมโบนัสไม่ใช่กิจกรรมปะ กิจกรรมอยู่ไหนเนี่ย เอาโอเคอยู่นี่ <laughs> โอ้โหโอเคเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบโอเคโอเคก็ยังโอเคอยู่นะเพราะว่ามันออกก่อนนะครับสิบใบต่อไปก็จะเป็น การันตีนะ โอเคเรามีหินอยู่แล้วมามาไปกันต่อครับ ขอลูกแก้วอีกหนึ่งนะ
俺には普段。
เดี๋ยวไปอัพตัวก่อนดีกว่าโอเค ยู อาร์ ยู อาร์ นี่แฟลชประกายแสงโอเค มาฮะ ไปครับ ขออัพตัวไปก่อนนะ โอเคครับไปครับปลุกตื่นฮะผางเขาให้ เอส เอส อาร์ เรายังไม่มี เอส เอส อาร์ บวกยังไม่มีนะ เพิ่มพลังให้เยอะเลยแต่ไม่เป็นไรฮะ โอเค อันติ สวยใช้ได้เลยนะฮะมา โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบใบผ่านไปแล้วนะ สักสองร้อย สองร้อยสี่สิบได้ปะ ขาดหินหนึ่งลูกแก้วหนึ่งน่าจะได้ชิวๆนะครับ อืมฮึอันนี้ เอส เอส อาร์ บวกยังไม่มีโอเค ไปฮะลุยกันต่อครับ ใบที่หนึ่งร้อยแปดสิบฮะ มาได้ลูกแก้วมาหนึ่งละโอเค ลูกแก้วหนึ่งหินหนึ่งใบครับ ไปกันต่อนะ ใบที่หนึ่งร้อยเก้าสิบฮะ แล้วก็ สองร้อย ยังไงโอ้โหตัวละครมาอีกหนึ่งครับ
受けてみろ。よせ、無駄だ。
สองร้อยแล้วนะฮะสองร้อยละ แล้วก็สองร้อยสิบใบ มาครับ สองร้อยยี่สิบ ได้ไหมได้ตอนไหนไม่รู้นะฮะอุ้ย เอาโอเคโอเค สุดยอดนะฮะ เรียบร้อยครับเราจบไปที่ สองร้อยยี่สิบ ใบถ้วนนะครับ โอ้โห ถือว่าโชคดีมากเลยเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีหินอยู่แล้วครับ ผมมีหินอยู่แล้วสองก้อนนะ ก็เลยไม่ได้ไปหาหินเพิ่มนะ นี่ฮะ หนึ่งก้อนจากนี่ แล้วก็ลูกแก้ว โอเคครับ เรียบร้อยฮะ พาร์ทสองกับ สองร้อยยี่สิบ ใบนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปอัพขึ้นพาร์ทสองกันดีกว่านะฮะ พอดีเป๊ะนะครับ ลงตัว อันนี้ passive หนึ่ง หากความเร็วต่ำกว่าแฟลชก็คือแฟลชได้ไล่โจมตีนะ ทำ ulti เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้พลังงานนะครับ สูงสุดสามรอบต่อครั้งนะฮะ passive แรก passive ต่อมาก็เป็นทำการ ulti พลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่หักใช้กำลังไล่โจมตีสูงสุด ห้า ครั้งต่อรอบนะครับ ก็คือความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละฮะ ไล่โจมตี ห้า ครั้งต่อรอบนะครับ โอเค ทะลวงไปฮะ เรียบร้อยครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปอัพตัวละครไปฟาร์มของฟาร์มอะไรให้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพิ่มเติมอีกคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ